ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมมาทำ live streaming ครั้งแรกนะครับ ใน YouTube และก็ใน เพจของ Facebook นะครับ วันนี้ผมมีข่าวมาบอกพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ ถ้าเกิดมันออนไลน์แล้วใครเห็นอยู่ก็ลองเข้ามาพูดคุยได้นะครับ ตอนนี้นะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ อยากมียอดขายเพิ่มนะครับ รับรองว่าตัวนี้จะทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยโอ้สะเทือนกันไปทั้งวงการเลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสร้างเพจอยู่ใน Facebook นะครับ แล้วก็ไปยิง ad ขายของถูกไหมนะครับ หรือไปสร้างตัวตนใน TikTok นะครับ แล้วก็ ไปขาย ไปสร้างตัวตนแล้วก็ไปขายสินค้าใน TikTok ไปทำไลฟ์ใน TikTok นะครับ แต่วันนี้ ผม มา บอกนะครับ มันมีเว็บไซต์อยู่เว็บไซต์หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง เพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปกดลิงก์แล้วเข้าไปสมัคร jitlinks ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครติดปัญหาตอนหลังเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาทักทายผมอีกทีนึงว่ามันสร้างได้ยังไงนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยนะครับ ก็ผมพี่อ๋อยนะครับเออทำเออ YouTube เนี่ยมานานมากนะครับ แต่ว่าทำแบบไม่ได้เน้นสาระมากนะครับ เดี๋ยวบอกตัวตนก่อนเนาะ ก็ทีเนี้ยผมทำอ่า playlist ไว้เยอะมากเลยทำหลายอย่างนะครับ มีความรู้รอบด้านเยอะมาก แต่ไม่ได้ทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องของการทำคลิปวิดีโอนะครับ โฟกัสในเรื่องของความสุขมากกว่าที่ผมทำคลิปวิดีโออยู่ใน YouTube นะครับ จะเห็นว่าคลิปวิดีโอมันเยอะมากแล้วมันมีหลาย playlist นะครับ หลายๆท่านดู playlist ผมแล้วก็ยังไงเข้าไปดูรายละเอียดให้ครบนะครับ บางทีใน playlist เอ้ยในวิดีโอเนี่ยหลายๆคนเลยสอบถามวิดีโอ วิธีการดูวิดีโอของผมนะไม่ใช่ของผมสิ ดูวิดีโอของใครก็แล้วแต่นะครับ หลายๆคนเนี่ยดูแต่วิดีโอแต่ไม่ได้กด ข้อความที่อยู่ที่วิดีโอนะครับ หลายๆคนไม่ได้กดข้อความที่อยู่วิดีโอเลย ว่าเออรายละเอียดของวิดีโอมันคืออะไรมันมีบอกอะไรบ้าง หลายๆคนดูแต่วิดีโอแต่ไม่เคยกดนะครับ เพราะฉะนั้นให้กดดูคอมเมนต์นะครับว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วเราจะได้รู้รายละเอียดนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเข้าเรื่องของการทำมินิเว็บไซต์ในมือถือที่เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่ามันทำยังไง ผมจะไม่ capture เป็นวิดีโอนะครับ ผมจะให้ดูในมือถือนี่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ถือถือว่าตัวมินิเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ หรือ jitlinks ตัวนี้ เป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในยุคนี้เลยก็บอกได้ ผมถึงบอกว่ามันเด็ดจริงๆ โอเคเข้าเรื่องเลยนะครับ จะเห็นว่านี่คือหน้าตาของ jitlinks นะครับของเว็บไซต์ที่เหมาะสำหรับใช้กับมือถือในแนวตั้งนั่นเอง โอ้โห พูดแล้วแหมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมได้สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้เลยมาทำไลฟ์ ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับก็อุ้ยเนี่ยมันกลับหน้าอยู่นะครับยังไม่ได้ปรับกล้องเลยว่ามันกลับหน้ายังไง <laughs> โอเคทีนี้อย่างนี้นะครับก็พูดง่ายเว็บไซต์ตัวนี้หรือ jitlinks ตัวนี้มันมีข้อดียังไงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยครับอุ้ยทางนี้อ่า เราสามารถตั้งชื่อเราได้นะครับว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรแล้วก็ใส่รายละเอียดต่างๆได้นะครับแล้วก็สามารถสร้างแท็บแท็บพวกนี้จะสามารถลิงก์เข้าไปในสินค้าของเราได้ทันทีนะครับหรือจะลิงก์เข้าไปในเอ่อสิ่งที่เราสร้างไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอนออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้สำคัญนะครับต่อไปเพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถลิงก์เอาวิดีโอของ YouTube เนี่ยมาวางได้เลยเห็นไหมครับมันจะอยู่ด้านนี้เลยด้านหน้าของเว็บไซต์เลยเจ๋วไหมเออเพื่อนๆเห็นไหมครับและเพื่อนๆพอผมเลื่อนไปอุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง จะเห็นว่า เมนูที่เราสร้างไว้นะครับหรือแท็บที่เราสร้างไว้มันสร้างแอนิเมชันได้เพื่อให้มันขยับตลอดเวลาเห็นไหมมันสามารถสร้างให้ขยับได้เพื่อดึงดูดความสนใจของคนที่เข้ามาดูเว็บไซต์นี้นั่นเองนะครับแจ๋วไหมครับแจ๋วมากๆเลยอุ้ยโดนปุ่มอะไรเดี๋ยวโทษทีนะครับ นะครับแล้วถ้าเราเลื่อนไปอีกนะครับเราสามารถลิงก์เพจของเราที่อยู่ใน Facebook นะครับเข้ามาวางได้เลยเมื่อเรากดเข้าไปเราก็จะเจอเนี่ยครับหน้าตาของ ลิงก์ที่เราทำไว้นะครับเดี๋ยวกลับไปอีกต่อเนาะแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับทีนี้มาดูกดติดตาม YouTube ก็เช่นกันอ่าก็เช่นกันนะครับแท็บที่เด้งดึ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 งนะครับเราก็สามารถจิ้มกดเข้าไปมันก็จะเข้าไปที่หน้าช่อง YouTube ของเรานะครับใครที่ต้องการกดติดตามเรานะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ทันทีเจ๋วไหมครับเอาละครับต่อไปนะครับมาดูอีกหน่อยนึงครับก็นะครับและก็อีกแบบนึงนะครับเราจะเห็นว่ามันสามารถใส่ภาพ ธรรมดาได้ด้วยนะครับอย่างเช่นภาพนี้เป็นภาพอ่าอุ้ยเอียงไงวะ ขายสินอ่าเป็นน้ำเปลือกผงเปลี่ยนสีน้ำนะครับที่ผมทำไว้นะครับเป็นผงเปลี่ยนสีน้ำที่แสดงรูปภาพได้ชัดเจนมากๆเนี่ยดีมากเลยเวลาเรากดเข้าไปมันก็จะไปเจอนะครับเนี่ยครับผมก็จะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดของผงเปลี่ยนสีน้ำว่ามาทำอะไรเห็นไหมแจ๋วไหมโคตรแจ๋วนะครับเดี๋ยวขอกลับมาแป๊บหนึ่งนะครับครับอีกนิดนึงนะครับต่อไปนะครับเราก็สามารถแชร์ลิงก์นะจาก ไลน์ โอ เอ ของเราเข้ามาได้นะครับเมื่อเรากดเข้าไปนะครับมันก็จะเข้าไปที่ ไลน์ โอ เอ นั่นเองนะครับก็ ไลน์ โอ เอ ถ้าเรากดเข้าไปเราก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับเพราะว่าผมมี ไลน์ อยู่หลายเครื่องนะครับเวลาเรากดไปเราก็เข้าสู่ระบบท่านเองครับมันก็จะไปที่หน้า ไลน์ โอ เอ ก็จะไปเจอหน้าของเรานะครับโอเคกลับไปอีกนะครับ และก็ต่อไปก็ใส่ภาพได้นะครับเห็นไหมฮะมันวางภาพได้ตามขนาดของมือถือพอดีเห็นไหมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่ผมใส่เข้าไปนะครับก็จะเป็นน้ำด่างนะครับอันอันคารายนะครับที่ตอนนี้นิยมมากๆนะครับทุกคนรู้หรือยังว่าน้ำด่างมันช่วยให้ร่างกายเรา สร้างภูมิคุ้มกันได้กับเชื้อโควิดนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญนะครับใครๆอย่าปล่อยให้ร่างกายเป็นกรดนะครับควรจะทำร่างกายให้เป็นด่างอ่ะต่อไปมาดูเลยอุ้ยขยายโทษที และมันยังสามารถใส่อุ้ยแม่มันลำบากเนาะ <laughs> เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ และมันยังสามารถใส่ข้อความต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเราได้นะครับ เราก็จะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับเนี่ยครับ จะเห็นว่ามีข้อความต่างๆเยอะเลย และสุดท้ายและที่สุดท้ายที่ผมชอบมากๆ จะเห็นว่ามันเขียนว่าสั่งซื้อเลยเห็นไหมครับ มีแท็บหรือปุ่มนั่นเอง ให้เราให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปกดสั่งซื้อได้นะครับ เห็นไหมครับ สุดยอดไหมครับ ถ้าเรากดสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ มันก็จะเข้าไปในเว็บไซต์ในเพจของเรานะครับว่าเออเรามีสินค้าอะไรบ้างลูกค้าก็สามารถเข้าไปดูได้เลยเห็นไหมครับ สุดยอดเห็นไหมครับ สุดยอดมากๆนะครับ และนี่ก็คือ jitlinks หรือมินิเว็บไซต์ที่มันมีเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าเหมาะสมหรือว่าสมออยากได้นะครับ แล้วเป็นเป็นเว็บไซต์ที่สวยงามด้วยรูปร่างหน้าตา สีสันโคตรจัดจ้าน แล้วก็แท็บเมนูต่างๆทำลูกเล่นได้มากมายนะครับ แล้วก็สามารถออบอกได้ว่าเราขายอะไรบ้างลูกค้าสามารถเข้าไปกดซื้อได้เลยโอ้โหสุดยอดนะ ผมว่ามันสุดยอดจริงๆอันเนี้ยแล้วเดี๋ยวใครชอบนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ อย่าลืมกดดูกันด้วยนะครับ กดลิงก์เข้าไปแล้วไปสมัครนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เออเว็บไซต์แบบนี้เข้ามานั่นเองง่ายๆเลยนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามไว้ในช่อง Facebook นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ